ครับวันนี้เราจะเวียนเทียนกันทั้งหมด3รอบตามระบบทักษสีนาวัดก็คือเวียนซ้ายยา้ายไปขวาเหมือนวนรอบโบสในการบวชนะครับการเวียนนี้มีทั้งหมดด้วยกัน3รอบรอบแรกภาวนาว่าชัยยะชยะัยยะรอบที่สองก็ภาวนาเหมือนกันเลยนะครับง่ายดีปกติจะต้องเป็นพุทธทางชัยยะมังคลังในรอบแรกรอบสองทำมังชัยยะมังคังรอบสามสังทังชัยยะมังคลัง แต่วันนี้ให้ภาวนาว่าชัยชยะชัยยะในใจได้เลยนะครับ ไม่เป็นไรนะ้องบวชลูกทั้งทีปีนี้อาจจะรั้งแรกนะฮะไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นมงคลทั้งหมดนะครับดีงามทั้งหมดนะฮะวันนี้ขอให้รับขอให้รวยไม่เจ็บไม่ป่วยไม่จนทุกคนที่มาช่วยงานมาร่วมง,งานในครั้งนี้ขอบาร,รมีพระพุทธธรรมเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆาเจ้าจตุรราาให้พี่น้องจเจริญสุขจเจริญศีลมีแต่เงิเนทองละกันนะครับ ายสีเก็ดชัดก็เปรียบสเบมือนรูปเวทนาสัยญาสังขารวิญญาณธาตุท,าทั้งสี่ประการเมื่อมีเกิดย่อมมีแก่มีเจ็บมีตายายสีเมื่อทำขึ้นใหม่ๆยอ่อมสวยสดวดงาาเปรียบสเบิือนร่างกายของมนุษย์กระดนะ้างักเมื่อยาีิเิดขึ้นใหม่ๆก็ย่อมเต็กตึง,ตงน่ารักน่าใกล่ บายสีเมื่อเหี่ยวแห้งก็เปรียบเปียดมือนร่าง,งกายที่แก่ชราลงเราให้มองถึงสังขาร่ามันเป็นสิ่งไม่เที่ยงนะครับวันนี้เหลือแต่บุญงามความดีที่เจ้านาได้กระทำไว้ในคพูดพุทธศาสนา ถ้าครบตากรอบแล้วนำมาให้กับหมอขวัญได้เลยนะครับวันนี้ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบารมีพระเสื้อเมืองสมเมืองหลักเมืองรับบเจ้าที่ธรณีเจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายตาเจ้าบ้านตาเจ้าวัดโดยดบันดาให้พี่น้องทุกท่านมีแต่ความสุขความสุขกระเดุ่งุกเรืองเลยนะครับสาธุครับ to